แซวคนข่าวคนชื่น <coughs> นางซ้อนก้มคืน มายืนลี อยู่ข้างเสาไฟ มาดำเด็กวะนางวอนวอนผู้ที่สอนเปิดเพลงแล้วนั่นไหมก้นนะกรุณาชมหน่อยนะคณาน่ะนะเออ
เออ
บริกว่านี่ก้นคณาเองเด้อนี่ปีนี้เองบริดำนี่นี่นี่เองมองแล้วบัดเองลงมาเลาะบางแล้วพูเอาให้พวกพี่น้องบางแล้วพี่น้องพูนอืมไอ้ก้นคณาน่ะกรุณาชมเด้อ
เออ ยาวเลย มัน อืม ยาวแล้ว เออสีทมอยู่ดอก
เออ คนจะเอื้อยโลนนะก้นเราบอกมีชมคณาเองนะมุ่นหม้อเมด
เออ สีทมอยู่ดอกนะ
คิดว่าเองบริดำนะกาพักก้นแซวแซวบริก้นบัดอื่นตกตกก้นนะคณา
อืม สีทมอยู่ดอก สีทมเฮ้ยอยู่ดอก
เออ เออ
เออทมเฮ้ยอยู่ดอก
จะตายแต่เฮ้ยจะลา
ยันยันแต่
อืม
อยู่ทมเมื่อนั้น
นั่นมีทมนั่นแล้ว
อ่าผู้อื่นเด้
ไปผู้เอิ้นก็บอกอยู่ใครมาทม
อืม
มาทมในเด้อทมในเด้อคณะคอยนะปีนี้เขาไม่ได้ดำก้นมันก็ฟูฟูฟู
อืม สีทมเฮ้ยอยู่นะ
เองจังว่า มาปีนาเองดำเองกับปั้นมันกับเมื่อยมันก็ฟูอันนี้เหรอ
อืม เออสีทมมานี่
เออนั่นละ
อ่า
นี่แหละจากแม่นหมูเออมันนักว่านี่นี่นี่มันนั่นนี่ก้นนะมันนักว่าหมูนี่ควาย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 อยู่
อืม โอ้ยสิแม่นเฮาได้
มันได้ทมมันนักว่านี่เอ๊ะจังหวะมันโทษมันเรือซะอืมถ้ามันจะจมก็เพราะจมพี่น้องเลย
เออ
มันน้านี่กุดเหี่ยนเบิดย้อนคนคันกุดย้อนน้ำพ้นนะขาน้อยก็บอกว่าดอก
สิแม่นเฮา เข้ากล
อันนี้กุดเหี่ยนย้อนกุดก้นจิล่อมาแม่อีแม่
สิแม่นเฮาดอกเขา
แม่นบอก
เออ
เองบอกเองห้องเองมาเลยเองกับพ่อแต่โตเองกะ
เฮ้ย
เลยว่าโตสิอืม
น่าแล้วเฮามี
เตือนมาแล้วก็อีกอะลงชวน
เขาหก เขาหกกัน
มื้อนี้บ่ได้ลงมื้อนี้นะ
เขาหกก็มามานี่ได้
คันเองจะไปเฮ็ดแล้วก็เองยันเครื่องปลูกเองเน่าอีกจะลุบอีก
เขาหกก็มามานี่
คันปลูกไปได้พ้นตกหำปลูกไปได้พ้นตกหำก็เลยลุบ เอาไปเอามาชื่อแต่ในเครื่องปลูกลุบถิ่มซื่อๆ
โอ้ยเขาหกก็มา
เองจะว่าเมื่อยเอง
เขาหกก็มามานี่ได้
เองเขาก็ลงปลูกวานนี้ผัดมาหำอยู่ได้ดินี่อืมจะว่าบัดนี้นะครับบ่มีเวียกมีการแล
เออ
ตัวการแล้วแล้วก็เรียกแล้วก็ลงไปเล่นน้ำชวนอยู่นะพุ่นอยู่น้าน้อยเอกบัดเอกจะไปอยู่นะเทิงนี่
อย่าแล้ว
เอกจะได้ลงไปปลูกไปยังอยู่พูแล้วบัดนี้เอกจะว่าเมื่อยถ้าปลูกเธอได้พ้นมาห้ำปลูกเธอได้พ้นมาห้ำอืม
อย่าแล้วเขาหก
บัดปลูกแล้วแล้วก็ถ้ามันเคลื่อนได้แล้วคันบ่ห้ำนี่เองก็สิป้อยมันอีกนี่ซ้อมเบิ้งความเอกปลูกแล้วมาห้ำเห็ดให้เครื่องปลูกเองเน่าบัดเองปลูกแล้วแล้วก็บัดนี้แล้วก็เอาแล้วบัดนี้ดินกระแดกกระแดกก็หดน้ำมื้อเช้ามื้อแลงก็บ่อยู่
อย่า โอ้ย เขาก็
อืม
มือนี่นะเขาก็สิปูหลองเบิ่ง
ตัวไหน
เออ
ปลูกแล้ว เริ่มไหม้อีกสักก้อน อันนี้ผัดทำมาผัดเน้นยันหึ่นหึ่นอยู่ใครจะลงไปปลูกก็ดี โจบางสะก้อนทางบางคนสะก้อนก็ไอ้ว่ากินหญ้าอันนี้ว่าก็กินหญ้าอยู่มัดมือมัดเว้นอีกจังวะบัดช่วงเลี้ยวเบิ่งได้ชักก็โค้กวูกวูกวูก
แล ว อึดตายแท้มันคือจีดอนี่กัน
ตาตัวบ่มีถ้าเองอยากบอกเองอยากนักคณะเองกุด มันก็เฮ็ดคุยนี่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 มันจุบูจะไหวจุบูจะไหวอยู่เองนะบอกจากว่ารถถ้าเองบอกก็จะนักคณะเองมุ่นหมดนี่นี่นี่
อยู่ไส อยู่ไว้ก็บ้าอยู่นะหาลำเฮ็ดน่ะ
นี่ โลกาอยู่ที่คัดค้านไปนั่นนี่
อู้
หาคุยจิล่อนะนี่อยู่พี่ มันจะเห็นบ่นี่จอบไปนะนี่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 
โอ้ย
นี่
ชอบมันมีเฮ็ดนะ
นี่ อย่างนั้นบ่
อืมเออชอบมันมีเฮ็ดนะ
กลา
อืม
มันน่ะลีลอเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
คนเฮานี่มนุษย์มนานี่ มนุษย์มนานี่มันกระดอกกระเดี่ยซะเอาไปเอามาก็เอาบริดำปั๊บก้นปุ๊บแต่ขนาดให้หน้าดำนะนะนะแซวดำแต่ก็ยังมีแต่บอนห้อยก้นจิล่อ
จริง อืม มีเอาแล้ว
พ่อผู้เจ้าน่ะบ่ได้อยู่เด้อ
แม่นเจ้า
ตื่นมาเป็นไปบ่อนนั่นตื่นมาไปบ่อนนี่ก็เลยบ่ได้เบิ่ง
แม่ แม่นเจ้าเฮาเฮ้ย
บัดขึ้นมาแหละคณะกับบุญหมด
หลายคนอยู่เฮ้ย
เออ
หลายคนกล
หลายคนคนๆเว้ย
เออเห็นบ่นอกตัวมันนะ
เลี้ยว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 ท่านบัดนี้แหละเฮ้ย
ฮะ
ตัวกูเป็นเชี่ยวกับเองนะท่านอัน
เป็นไง
ท่านเห็นขับก้นแหละเบิ่ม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 แล้วไปตีนยันไปนี่ให้เองแน่บาทนึงเฮ็ดที่ย่างขอจะได้แน่
เออ
เจ๊หอยข้างหน้าปูข่อยน่ะทมแน่เด้อ
ถามว่าได้อยู่บ่
เออทมอยู่แล้วนะ
น่ะ นั่นดิ เออ
มานะแม่จืน
ห่วยเฮ้ย
น้องเชิญนะหน้าผู้ค่ะแต่เทอมเนี่ยดี
นี่ เออ
บัตรคุณคุณไม่ได้ลูนนะคือบ่บอกว่าเออไม่ได้อันนี้ได้อีปื้อเด้อเธอไม่ร้านนี่เด้อคือบอกว่า
เออ อืม ว่านี่
เออ
นี่มีโล่นทมนี่มีโล่นมีได้ทมนี่
มันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเพิ่นเพิ่นเพิ่นเว่ากับบอกแก้ละครดิเพิ่นเพิ่นว่าอันเข้า
เนี่ย ว่านี่ ลูกเพื่ออันตะตุ้ยดิ
เดี๋ยว เพิ่นว่าอันเรื่องอันเข้าอันแก้ละครอันผู้อัน
เฮ้ย ฮะ
นักร้องชิปเองนะถ้าแก้ละครนะมีกันเลยเธอนี่ได้ขนาดนั้นเพิ่นว่าบัดก้นห้องเพิ่นนั่นเออ
อืม อืม เออ
อันนี้กันลูกไพ่ร้อยข่อยเด้อนี่เด้อพี่น้องเอ้ยอาจจะมันได้บกได้ใจแทงชี้ฉันฉันๆว่าแต่ใช่ดิบดิบ
เออ บ่นี่ ผัวมีในหมาบ่มันนี่นะ
หัวเพิ่นย่านผ้าแตกพี่น้องน้องป่านย่านผ้าแตกคันผ้าห้องแล้วบ่ลงแต่เฮือน
บ่ บ่ ผัวมึงมีหมาบ่มันนี่นะ
นอนตุ้มผ้าห่มห้อมห้อนปานได้กะบริออก
ฮะ
อืม
บ่จื้นผัวมีหมาบ่เป็นหยัง
ห้อนปานได้กะบ่ออกแต่ผ้าห่มเพิ่นก็ได้ยินเสียงผ้าห้องนั่น
โอ้ ย
ลูกชายมันสบายยังว่าชาติที่อยู่
จื้นนี่ แล้วแล้ว
คันผ้าแตกว่าแรกนั่นเป็นคนตุ้มผ้าห่มจิกหัวจิกตีนบ่ได้หนี้จากขางอีนายเฮ้ยคนญาตินะเฮ้ย
เออ
อืมเองจังว่ามันย่านมันคือมันกี่ข้านเองจังว่าอิงขึ้นอิงเขาว่าของนี้แต่ก็บอกคัก เบิ่งเนี่ยกว่าเฮ้ย
หืม
สิบ่ให้เองจมเนี่ยได้คะนาเองนะ
โอ้ย
มันเพื่อเพื่ออีกเฮ็ดไม่ในปีหน้านะอีกป้านนี่ด้วย
เหลียวแล้ว
อย่างเมื่อยอย่างเมื่อย
อืม
เองสิป้าให้งัวเองกินซะเฮ้ยเองสิบ่เฮ็ดเอาดอกเบี้ยนนี่นะ
ตัวกับเอ็ดโฮอ้อมเอา
เนาะ เออเออเออว่าเรื่องหัวน่ะก็สิเฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย
เออ
เฮ็ดหัวจะไม่ไหม้ดอกบ่ได้เฮ็ดหัวจะไม่เก่า
เอ็ดโฮอันเฮ็ด
อืม หัวปลอมได้สิซักรักรถนิ่งนิ่งนิ่งลงมาเนี่ยเกี่ยวขึ้นนี่นี่บ่มันแปลนก็ยาดอก
เออ น้อยเฮากับ.